สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเตรียมรถยนต์นะครับสำหรับเดินทางในเบื้องต้นนะครับ ดูที่น้ำกลั่นของแบตเตอรี่นะครับต้องอยู่ในระดับที่พอดีนะครับ ต่อไปก็หม้อน้ำฉีดกระจกนะครับผมถ้ามันแห้งก็ หาน้ำเติมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหม้อพักน้ำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องหม้อน้ำที่ผมเคยอัดคลิปลงไปนะครับผม เปิดฝาดูด้วยนะครับ นี่ครับ มีน้ำอยู่นะครับในหม้อน้ำของเรา บีบท่อยางดูนิดนึงครับถ้ามันดิ้นขนาดนี้ก็คือใช้ได้นะครับไม่มีน้ำขาด ต่อไปนะครับระดับน้ำมันเครื่องนะครับผม ให้เครื่องอยู่ในอุณหภูมิที่ พอดีแล้วนะครับแล้วจอด ดับเครื่องประมาณ5นาทีครับมาดูใหม่นะครับ ให้มันอยู่ในระดับที่ ไม่สูงเกินแล้วก็ไม่ต่ำเกินนะครับเดี๋ยวเช็ดก่อน แล้วก็ดูอีกทีนะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับ ของผมนี่ก็เริ่มดำแล้วได้เวลาใกล้เปลี่ยนแล้วเนี่ยครับมันจะอยู่ ระดับเกือบสูงสุดนะครับผมจะไม่ให้ขาดระดับนี้เลยเพราะว่ารถผมขึ้นเขาตลอดนะครับต่อไปไฟเลี้ยวข้างซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวข้างขวา ไฟหรี่นะครับไฟฉุกเฉินนะครับ ต่อไปก็ไฟหรี่ ไฟหน้าอันนี้ไฟต่ำนะครับ ต่อไปก็ไฟสูงโอ้โหสุดยอดเลยครับเหมือนอยู่ใกล้สนามแข่งรถเลยครับผม ต่อไปก็ข้างหลังนะครับไฟเลี้ยวข้างซ้ายไฟเลี้ยวข้างขวา ต่อไปก็ไฟเบรกครับ ต่อไปจะเป็นไฟหรี่นะครับนี่ครับไฟหรี่ และก็อย่าลืมตรวจเช็คลมยางให้ได้มาตรฐานด้วยนะครับรวมถึงสภาพยางด้วยนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ